สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับ
คุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง SaAoMaWa นะครับ วันนี้เราจะมา unboxing นะครับ ตัวต่อเลโก้
โอ้ ไม่ใช่อันนี้นะ เป็นแท็กซี่นะครับ หนึ่งพันชิ้น ราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท
ครับสาเหตุที่เราสั่งตัวช็อปเอ่อตัวต่อเลโก้มา เพราะว่าเรามีแค่นี้
เลโก้ให้ยาดาเล่น มีไม่เยอะ
ไม่ถึง ยี่สิบ ชิ้นครับล่ะ ก่อนนอนทุกคืนว่าพ่อวันนี้เอาตัว
อะไร
เนี่ยแล้วก็ต่อมา อันนี้ตัวอะไรคุณผู้ชมรู้ไหมตัวอะไร ตัวอะไรยาดา
คน
คนเนี่ยและอันนี้อะไร
และอันนี้ล่ะลูกตัวอะไร
คน
คนผู้หญิงผมยาว อันนี้ผมมันเป็นการเสริมสร้างจินตนาการของเด็กอีกนิดนึง
เลโก้
แล้วก็ช่วยในเรื่องของกล้ามเนื้อมือนะครับ จับ
อวกา
กดเราแกะไปพร้อมๆกัน
ศ
นี่
ดู
หนึ่งพัน ชิ้นนะครับ Building Blocks กล่องรูปร่างหน้าตาสวยงาม
สี่จุด
แบบสี่เหลี่ยม แล้วก็สองจุดแบบนี้ แล้วก็หนึ่งจุดนะครับ แบบนี้ เราไปดูกันว่าหน้าตาข้างในมันจะเป็นอย่างไร ชอบไหม
ซึ่งเทียบกับตัวนี้ที่เรามี อันนี้ อันนี้ใหญ่ อันนี้
อาจจะเป็นชิ้นเล็กๆเนาะพันชิ้นบรรจุในนี้ได้เนี่ย มันก็คงต้องเป็นชิ้นเล็กๆอะคิดว่านะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่า เราต้องนับให้คุณผู้ชมดูทั้งหมดไว้เยอะ อ่าเขามี
นะ
ข้างในครับเขามี
หนูอยากต่ออยาก
ให้ดูว่าตัวอย่างอ่ะ
จะต่อเป็นอะไรได้บ้าง
เป็นที่นั่งได้ เป็นกีตาร์ เป็นเด็กผู้หญิง เป็นผีเสื้อ อ่ะ เป็นเฮลิคอปเตอร์อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ในถุงก็ได้เลย
ให้อย่างดีเลยนะครับ
นี่ อันนี้ถุงที่หนึ่ง
หนูอยากหนูอยากต่ออันนี้
เป็นชิ้นเล็กๆนะครับ
คุณผู้ชมถ้าเทียบกับเลโก้ นี่คือใหญ่ไปเลยอะ
นะครับต่ำกว่าสามขวบไม่
ให้ดังก็เป็นเลย
หมดเลยนะเขาจะเอาเข้าปากได้ เนี่ยแต่
อันนี้ห่อที่สอง ห่อที่สามมีสามห่อ
ไปด้วยกัน
อยากต่อเป็นลูกหมา
ได้เลย มันก็จะเป็นชิ้นประมาณนี้นะครับดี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 
ลูกหมาตัวนี้
ดีเลยแหละ
แต่ถ้าเด็กมือไม่แข็งแรงก็จะต่อยากหน่อยนะ เนี่ย เนี่ย เนี่ยชิ้นเล็กๆ ชิ้นเล็กๆของเขาเนี่ยก็จะเป็นชิ้นเท่านี้ มันก็อันตรายอยู่นะ เนาะ ถ้าพูดถึงอะ ถ้าให้เด็ก
ต่อมือ
ถ้าให้เด็กที่แบบอายุต่ำกว่าสามขวบเล่นเงี้ย เข้าปากเข้าจมูกได้นี่คืออันตรายมากเลย เนี่ยครับ ในนี้ มีสามมีมาให้สาม
เล็กๆอย่างนี้ อันนี้นกหรือไดโนเสาร์เนี่ย
ดูสิมีหลายทรงเหมือนกันนะ มีหลายทรงเหมือนกันที่เขาให้มา เนี่ยเราเล่นเรื่องสีได้ เล่นเรื่องจำนวนได้ แล้วก็ต่อเป็นรูปร่างได้ ภาษาอังกฤษ ภาษาไทยได้หมดเลยนะครับ
ป๊าป๊า
กับลูกๆ เนี่ยชิ้นไหนเล็ก ชิ้นไหนสั้น ชิ้นไหนยาวเงี้ย เด็กก็จะตอบคำถามได้นะ เรามาประยุกต์ได้
ป๊าป๊า
นี่โอ้ยาดาอยากเล่นแล้ว
เอาเลโก้หน่อย
ขอ ขออนุญาตพาน้องไปเล่นก่อนนะครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ นี่ครับคือตัวเลโก้ ชิ้นเล็กๆเองนะ ดูนิ้ว ดูนิ้วของเรา เราจะให้ยาดาลองต่อเป็นรูปกระถางดอกไม้อะ จะต่อได้ไหม กระถางดอกไม้หรือดอกไม้อะไรก็ได้ตาม ตามจินตนาการของเราเลยครับลูก ถ้ามันอยู่กับเด็กมันก็จะพอดีมั้งอะ มือเด็กๆ แต่มือ มือผู้ใหญ่ก็คือแบบชิ้นเล็กมากเลยอะ ต่อคงยากมากเลยนะ ไหนของยาดาเป็นรูปอะไรครับ ให้พ่อทายไหมอะ ไข่ดาวเหรอ
ดอกไม้
ฮะ
ดอกไม้
อ้าว ดอกไม้จริงเหรอ ไหนโชว์สิ เอ๊ะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ถ้าใครอยากรู้พิกัดเดี๋ยวใส่แปะลิงก์ไว้ให้นะครับผม
ป๊าป๊า ป๊าป๊า
ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า
ป๊าป๊า
บ๊ายบาย